วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวนะครับ ไข่ดาวทอด โดยตองจะโชว์ฝีมือ เป็นกุ๊กนะฮะ กุ๊กการทอดไข่ แต่เป็นไก่ที่ใส่เตาฟืนนะฮะ เอาละฮะ ฟองแรก อื้อหือ
อืม
น้ำมันยังไม่ร้อนเลยครับ <chuckles>
อาหารด่วนเนาะ
โอ้โห ดูฮะ นี่เชฟตองนะครับ เชฟตองเป็นคนทำนะฮะ เชฟกระทะหลุด
อือหือ
เชฟเตาฟืนนะครับเนี่ย ได้แล้วฟองแรก
ไข่เบอร์ใหญ่มาก
สวยงามแล้วเนี่ย ทีเด็ด ทีเด็ด มาดูครับ เทคนิคการทอดไข่นะครับ นี่ฮะ ใส่น้ำมัน คนไป คนไปฮะ ตอนนี้เริ่มเป็นไข่เป็นฟองแล้วครับ เริ่มฟูครับ โอ้
แต่วันนี้หนาวมากเลยเนาะ
โห ไม่เห็นหนาวเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห เริ่มครับ เริ่มฟองครับ ฟองใหญ่ด้วยนะ
ฟองใหญ่นะ
มาแล้วครับ
กระทะดาดมือ
เอาครับ เริ่มแล้วฮะ ไอ้ตรงกลางนี่เริ่มสุกนะฮะ นี่ครับ เทคนิคนะครับ ข้างล่าง คงแข็งอยู่ฮะ แต่ว่าเราจะไม่กลับนะฮะ อันนี้กินกับซอสนะ ซีอิ๊ว
กับน้ำพริกกะปิ
นี่ครับ
กับน้ำพริกกะปิ
นี่ฮะ เริ่มแล้วครับ น่ากินมาก
จะเอาแค่นี้ไหมหรือเอาต่อนะ
อ๋อ แค่นี้ก็ได้ฮะ ไปแล้วครับ ฟองแรกครับ เสร็จไปแล้ว
เอามาตูมไหม
อะไรมาตูม
อยากมาตูมเอาจานมา
อาจารย์นะครับ นี่ฮะ มาแล้วครับ
อืม
ฟองแรก แล้วทำไมไม่ทอดทีเดียว2ฟอง
ถือ
นี่ฮะ เสร็จแล้วครับ มาครับต่อไปเริ่มฟองที่2นะครับ
เสร็จแล้วหนึ่งนะคะ สองเร่งไฟก่อนนะ
ตอนนี้กำลังปรับไฟอยู่ครับ ฟองที่2เริ่มนะครับ เคาะข้างๆ แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ เคาะอีกทีนึง เคาะด้ามไปฮะ ด้ามจับ เอาได้เหมือนกันครับ อันที่2มาแล้ว
อืม ลุ้น
<chuckles> อันนี้ฟองนี้เริ่มไม่ค่อยสวยแล้ว
สวย
อ๋อ ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จ
อืม
นี่ครับ เริ่มโคเลโคเลฮะ 2 นาทีผ่านไปนะครับเนี่ย ทอดไข่2ฟอง เร่งไฟได้ไหม
ได้แต่ไม่อยากใส่เพิ่มเพราะว่าไม่ได้ทำกับข้าวไง
นี่ นี่ ดูนะครับ ดูหน้าเชฟนะครับ
อืม
ดูลีลาครับ ลีลาในการทอดไข่นะครับ นี่ฮะ ดูฮะ เสื้อกันหนาวด้วยครับ
หนาวนะหน้าแตกแล้ว
ดูฮะ ตรงนี้มีหม้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้มอะไรเนี่ย
ใบเตย
อ๋อ ใบเตยกินกับอะไร
กินกับน้ำร้อนไง ต้มใบเตย
เอาแล้วครับ ฟองนี้เป็นไงบ้างครับ
มืออื่นเอามาอีกถ้วยนั้น
เอาละครับ นะครับ
เอาใครอยู่บ่
ได้แล้วครับ 2 ฟอง
เอาอีกบ่
พ่อกินไข่ป่ะครับ นี่ฮะ 2 ฟองเสร็จแล้วครับ ตบมือ แป๊ะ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  <chuckles>